สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่เนตร เนตรนภาพญาแล คนงามเมืองชัยภูมิสิพาไปเก็บบักเขียบ เก็บบักแตงมาพี่น้องมา นี่พี่น้องเบิ่ง กล้วยกล้วยกล้วยแม่เนตรปลูกเองเนี่ยงามคักบ่ เบิ่งบักฮุ่งพี่น้องเบิ่งบักฮุ่ง บักฮุ่งก็เลิศพี่น้องเบิ่ง บักฮุ่งกระดกค่ะ ดกบักคักบักแน่ค่ะ พี่น้องมาพี่มาพี่ มาค่ะ เบิ่งแม่เนี่ยสิพาเก็บบักเขียบเด้อ บักเขียบเกิดเองพี่น้องอยู่หั่นล่ะ มันเกิดเองแล้วปะนี่ แม่ก็บำรุงใส่ปุ๋ยมัน ตาตี้ล่ะพี่น้อง หมอลำทำสวนค่ะ เออ เดี๋ยวนะ นี่พี่น้องอ๋อ ตาเริ่มตีแล้ว อันนี้ก็เอาใบเตยมาปลูกเนี่ยพี่น้องเบิ่ง บักเขียบก็เกิดเอง เกิดเองนี่เกิดเอง มันเกิดเองอันกินเม็ด กินแล้วก็เอาเม็ดหว่าน มันก็เกิด มาพี่บัดนี้สิพาไปเก็บบักแตง นี่พี่น้อง สวนเก็บบักแตงก่อน ลมเอ้ยลม นี่พี่น้องเบิ่ง แม่ปลูกเองเนี่ยนี่ ปลูกเองจ้า ปลูกเองมา ซื้อกินก็ซื้อได้ป้าดพี่น้องเบิ่งหน่อยนี่ มาถ่ายใกล้ค่ะแถวพ่อใหญ่ นี่ ปลูกเองปลูกเอง ปลูกเองกินเองนักเลงพอ นี่ก็บักม่วง บักม่วงอันนั้นบักม่วงอัน อ่า แก้วขมิ้น นี่พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง แม่เนตรปลูกเองนะจ้า ปลูกเองสดๆเลย นี่ ถามได้ไหมล่ะ นี่ สดจากสวนเลยค่ะ อันนี้ยอดบักอื้อนี่ มักยอมบักอื้อ พี่พี่ เบิ่งเงานี่ เบิ่งเงานี่พี่น้อง
อืม ยาย
มาจ้าไหนจ้า
เป็นจั่งใดของสวนคือหลายแท้มักปลูกมัก อั่น ฝังติ มักเหน็บติ
มักปลูกจ้า
โอ
ปลูกเอง
้งาม อืม
ตั้งแต่น้อยๆแม่พาปลูก
โอ้
แม่มาพาปลูกอัน ปลูกขาย
อืม
ก็เลยเป็นคนมักปลูกผักปลูกหยังมาแต่น้อย้คุณพี่น้องได้บักหลาย
โอ ปลูกหลายอย่างบ่ล่ะ
ปลูกหลายอย่างข้าวโพดก็มีนี่
ไสล่ะข้าวโพดอะ
นี่ข้าวโพดข้าวโพดก็มีจ้ะ ข้าวโพดซื้อเม็ดมาปลูกบัดนี้ มันบ่ค่อยเกิด มันบ่ค่อยเกิดก็เลยอัน ซื้อมาหยอดอีกกำลังเกิด นี่
โอ้
ข้าวโพดซูเปอร์พี่น้องข้าวโพดหวาน
กำลังงามเนาะ
กำลังงามอันนี้บักเขียบักเขียนั่นจ้ะบักเขีย บักเขียอันเขียยาว นี่ กำลังเป็นซ้อมดอก กำลังสีใหญ่ อันนี้ก็บักพริกพี่น้องบักพริก นี่บักพริก
หมอลำทำสวนบ่ติ
หมอลำทำสวน
โอ้ ทำสวน
ว่างจากงานก็
ลำ
ว่างจากงานลำก็มาปลูกผักปลูก
อืม
อันนี้ก็เบี้ยบักเขียนี่ เอาเม็ดมันมาหว่านไว้กินแล้วก็เอาเม็ดหว่าน นี่บักพริกนี่ซื้อซื้อเม็ด ซื้อสำเร็จซื้อเพิ่นนั่น ซื้อเพิ่นเพาะแล้วนะจ้ะ
ที่เป็น ที่เป็นถาดเป็นต้นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋ออืม
นี่ข้าวโพดมันบ่เกิดก็เลย เอามาอันแซมมาปลูกใหม่หมู่นี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนี่
อืม
หมู่ปลูกใหม่นี่ นี่เป็นข้าวโพดซูเปอร์จ้า
อืม
มาเฮ็ดสวนมาแต่น้อย
โอ้ หมอลำทำสวนบ่ติ
จ้าแม่มักแม่แม่แม่พาปลูก
โอ้ อืม
นี่บักเขีย ว่างจากงานกะ
บักเขืออิหยังนี่ บักเขือหยังน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นบักเขียค้างกบพี่น้องนี่นี่กำลังเป็นหน่วย
คือคือเป็นดอกตั่วน่ะ โอ้ บักเขือคางกบ
จ้า
แล้วเป็นดอกเป็นหน่วยน้อย
อันซื้ออัน ซื้อเม็ดมาเพาะแล้วมัน ห่อหนึ่งมันเกิดแค่สามต้นพี่น้องก็เลยได้แค่สามต้น บักอื้อกำลังสิได้ลวก กำลังสิได้ลวกดอกอันนี้บักนาวกะ ตอนเองปลูกเองเด้พี่น้องนี่ ตอนเองปลูกเองกำลังติด เบิ่งสิพามาเบิ่งบักนาวบัดนี้ บักนาวดกดกพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง บักนาวเป็นเงาเป็นมูลอยู่จ้ะ คุณ บ่แม่นของธรรมดา ปลูกเองปลูกเองปลูกเองกับมือเลยจ้ะสุดยอดอีหลี เพีย เพียเพียเบิ่ง เบิ่ง เป็นเงาอยู่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพีย พี่น้องเบิ่ง ฝีมือล้วนๆ อัน ถ้าอันใดอันเจ้าของเฮ็ดได้ก็เฮ็ด อันใด จั่งเป็นฟืนฟืนนานผักปลูกผักจั่งซี้ก็ใส่พ่อใหญ่เลาเฮ็ด ใส่ผัวนั่นล่ะ นี่ สดสดจากสวนเลยพี่น้อง
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะนาวเนาะ
แม่น จ้า
โอ้
อันนี้พ่อใหญ่เลาตอนนี่ นี่ตอนบ่ทันได้เอาไปปลูกง่านี่ ง่านี่บ่ทันตัด มักเฮ็ดสวนมักปลูกอยู่ปลูกกินมักปลูกผักปลูกมีมัก ปลูกซุอย่างซุแนวพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ซื้อเบี้ยมาปลูกเด้นี่ ซื้อเบี้ยมาปลูกบ่ พันธุ์นี่เป็นพันธุ์บักนาวแป้น เบิ่งกล้วยเหงานี่เบิ่ง สิค้ำกล้วยก่อนพี่น้อง บอกล้ำทำไมบอกล้ำ บอกล้ำนะ บอกล้ำนะ นี่
อืม
นี่บ่ได้ดอกต้องให้พ่อใหญ่แล้วมาค้ำแห้งบ่ถึง ก็มันเรียบ บอกล้ำนะบอกล้ำนะ บอกล้ำนะ
เป็นหมอลำพร้อมมาลำทำสวน เป็นหมอลำก็ลำให้ผู้
เลิศ เป็นหมอลำ
อืมมาลำแต่ก่อนเนี่ยให้อั่น
ลำให้เอฟซีฟังบ่
แฟนๆฟังเนี่ยเออแฟนๆ
โอ้ลำให้เอฟซีฟัง
เอฟซีม่วนล่ะฟัง
หา เอฟ ซี อยากฟังเสียงมันเถอะ
แม่น
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนตรนภา พญาแล คนงามเมืองชัยภูมิอันนี้ ดอกดาวเรืองเอาไว้ เอาไว้ใส่บาตรเอาไว้ถวายพระนี่ ปลูกหลายอยู่แต่ว่ามันอันมันไว้ นี่ล่ะพี่น้องนี่ เลิศเลิศ เบิ่งสิลำสิลำสู่ฟัง
เอาลำแต่ก่อนเนี่ย
ก่อนใดเหรอ เอาก่อนได้ดี ข้ามาแฟนอยู่ทางใต้ ผู้มานั่งเป็นแรงใจ ยังเชียร์ไว้อย่าปาปล่อย ผู้มานั่งรอคอยชมผลงานมือนี้ดีให้อยาวานาง ขวัญใจแฟนๆสิเปิดทางนิทานใหม่ให้แฟนเห็น หาบ่เป็นจังความคิดโปรดอภัยอีนางน้อง ลำฉลองในคืนนี้ดีบ่ดีอย่าเฝ้า ฟ้า แรงใจส่งของสาธาปวงประชาพวกพี่น้อง ยามลำลอง ให้มวนยิน ยเด้อแฟน เด้อ ติดตามแม่เนตรเด้อพี่น้องสิมี เพจเนตรนภาพญาแลแฟนคลับแฟนเพจแล้วก็ สิมีช่อง YouTube ที่จริงช่อง YouTube แม่เฮ็ดแตะโดนแล้วล่ะ แต่ว่า ถูกลบแหมอีแม่ก็เลยพยายามลงใหม่หาคลิปหา นี่ล่ะล้ำแน่อย่างแน่ไร้สาระไป ฝากในเด้อพี่น้องเด้อผุนเบิ่งกล้วยเคี้ยนั่นผุน ฝากติดตามแน่ ทั้งหน้าเฟซทั้งเพจทั้ง YouTube เด้อพี่น้องเด้ออันนี้กล้วยเขียวเด้อพี่น้องกล้วยเขียว นี่ล่ะมีสุยางสุแนวค่ะอีตูอีแตง บ่ค่อยได้ซื้อเขาดอก มีเบิร์ด ความสุขเล็กๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝากไว้ในเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ